สวัสดีค่ะอันดา
สวัสดีค่ะ
หม่าม้าอยากถามว่า น้องชอบเรียนออนไลน์ไหมคะ
ชอบค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อืม แล้วยังไงต่อไหนเล่าให้ฟังซิเรียนออนไลน์เป็นยังไง
อืมออนไลน์จะมีเพื่อนเล่นเล่นตอน พักห้านาทีหนูก็ยัง หนูก็ยัง ยังสนุก
แล้วเรียนแล้วเป็นไง
เรียนก็ เบื่อนิดนึงอะค่ะ
<laughs> อยากไปโรงเรียนหรือยังคะ
อยากแล้วค่ะ
อืม แล้ววันหยุดนี้ทำอะไรบ้าง
วันหยุดนี้หนูก็เล่นโดมิโนกับพี่ อีไม่ใช่เล่นเล่นเกม Roblox กับพี่พิมพ์
เล่นโดมิโนกับใครคะ
เล่นโดมิโนกับป๊าป๊ามาม่าพี่คาด้วยค่ะ แต่ก็
อยากไปโรงเรียนเมื่ออยากไปโรงเรียนหรือยังคะเนี่ย
อยากแล้ว
อยากไปเจอใครคะ
อยากไปเจออุ่นใจพิมพ์เอ้ยไม่ใช่ อยากไปเจออุ่นใจอิ่มบุญอิ่มแล้วก็ อาร์ตี้
เพื่อนๆทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากเจอคุณครูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คิดถึงทุกคนไหมคะ
คิดถึงค่ะ
บ๊ายบาย